สวัสดีครับ ผมจักริดครับ ที่ปรึกษาการขาย Mitsubishi Best Auto RANGSIT KLONG2 นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ Mitsubishi Xpander ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น HEV นะครับ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เชิญครับ ครับ ก่อนที่จะดูภายในมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีคำว่า HEV นะครับ ตัวนี้ ในส่วนด้านข้างก็จะมีนะครับ ใต้กระจกครับ จะมีคำว่า Hybrid HEV นะครับ อีกตัวหนึ่งที่หน้า ตัวนี้ครับที่ล้อครับ จะมีแถบสีน้ำเงินและชายด้านข้างครับ จะมีแถบสีฟ้าน้ำเงิน ไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จะมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติครับ มีฟังก์ชัน Max Cool ครับตัวนี้สัมผัสปุ่มเดียวครับ อากาศจะเย็นอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเวลาจอดรถตากแดดร้อนๆปุ๊บขึ้นรถมาสตาร์ทกดปุ่มเดียวเย็นทันใจนะครับ มีระบบป้องกันฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้ครับ ก็คือปลอดภัยหายห่วงครับ มาดูในส่วนของจอนะครับ จอ เก้า นิ้วตัวนี้ก็คือเป็นจอ แอล อี ดี รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ต แล้วก็มีความหรูหรานะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็รับสายวางสาย แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ในการปรับที่หน้าจอนะครับ มาดูในส่วนของด้านขวาก็จะมีระบบ Cruise Control ตัวนี้ เป็นปุ่มที่ล็อกความเร็วในขณะขับขี่ระยะทางไกลนะครับ เพื่อลดอาการความเมื่อยล้าในการเดินทาง มาดูในส่วนของจอ แอล ซี ดี ด้านหน้านะครับ ตัวนี้มีขนาด แปด นิ้ว ปรับได้ สอง รูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นจอที่แสดงผลการจ่ายไฟชาร์จไฟของระบบไฮบริดทำให้เราได้รู้ว่าตอนนี้เราขับขี่อยู่ในโหมดไหนนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ การใช้งานก็ง่ายครับ แค่จับที่คันเกียร์เสร็จแล้วบีบเข้าไปครับ ดันถอยหลังปุ๊บ ตัวนี้จะเข้าเกียร์ดีแล้ว ของแอร์ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเหมือนตัวเดิมเลยครับ แยกตู้หน้าตู้หลังนะครับ ตัวนี้ให้ความเย็นกระจายทั่วห้องโดยสารนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดความแรงได้ สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้ครับ ในส่วนของเบาะภายในนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเลยครับ ตัวนี้พับราบพับนอนได้ แล้วก็สามารถปรับได้หลายรูปแบบ เหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ครับผมครับสำหรับ Mitsubishi Xpander HEV คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ โปรโมชั่นวันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน พร้อม Extra Care นะครับ ตัวนี้ของ Mitsubishi และใครสนใจมาดูได้ที่โชว์รูม Mitsubishi Best Auto RANGSIT KLONG2 แล้วพบกันนะครับ